ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หรือมาจากกระบวนการที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ ไม่ได้มีการแต่งตั้งหรือไม่ได้มีการหยิบเลือกโดยคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียว หรืออำนาจทางการเมือง หรือฝักฝ่ายทางการเมือง เพียงบางฝ่ายเท่านั้นนะครับ ไม่อยากให้เห็นว่ามีอำนาจทางการเมืองกลุ่มไหนที่มีบทบาทมากกว่าคนอื่นๆในกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ทีนี้ถ้า ทาง พรรคการเมืองต่างๆเสนอร่างที่เราดูแล้วว่าไม่มีระบบการได้มาซึ่งผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ รับได้นะครับ เราก็อยากจะเสนอร่างอื่นเข้าแข่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกระบวนการเสนอร่างของประชาชนเนี่ย โดยปกติแล้วใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าต้องเข้าชื่อ ห้าหมื่น รายชื่อนะครับแล้วรายชื่อก็ต้องถูกตรวจสอบอย่างเร็วอย่างเร็วก็ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าการเสนอร่างของประชาชนจะเป็นเหตุให้สภาต้องรอเพื่อพิจารณาประกบ แล้วจะทำให้ช้าหรือว่ากระทบต่อ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ เอ ในการจัดตั้งรัฐบาลและการยุบสภาเนี่ยเราก็คงไม่ไม่ได้คาดหวังให้รัฐสภาต้องรอนะครับ แต่ถ้าหากว่า ดูกระบวนการแล้วไม่มีใครพยายามทำให้ทัน ไม่มีใครพยายามเร่ง และเวลาเหลือพอนะครับ และโมเดลที่พรรคการเมืองต่างๆเสนอไม่ตอบโจทย์ในปัจจุบัน เราก็อาจจะจำเป็นต้อง เชิญชวนประชาชนเข้าชื่อเสนอร่างอื่นมาประกบครับ
ตอนนี้หลังจากที่มีพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยที่มีโมเดลออกมาแล้วค่ะเอ่อร้อยสี่สิบคนที่มาจากสองส่วนทั้งสองพรรคคุณคุณยิ่งชีพเห็นยังไงบ้าง
ครับ ให้พูดก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบนะครับ
ค่ะเอ่อไม่ไม่คิดว่าอย่างนี้ค่ะไม่คิดว่าเบื้องต้นเนี่ยอันดับแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนเองก็ตามหรือว่าบรรดาสสในสภาก็ตามนะคะต้องช่วยกันยืนยันว่าไม่มีอะไรที่ผิดหลักการเลยที่ถ้าหากประชาชนจะเลือกผู้ร่างสสรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าแต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างได้โดยตรงเนี่ยในส่วนนี้ตัวอย่างตัวพวกเราเองนะคะก็อาจจะเข้าใจเหตุผลนี้ไม่ได้จริงๆแล้วไมค์ก็ค่อนข้างเชื่อว่าพรรคการเมืองเองค่ะก็อาจจะยังสับสนกับตัววรรคนี้ว่าจะตีความอย่างไรนะคะซึ่งการตีความในวรรคนี้เนี่ยมันส่งผลต่อการออกแบบร่างมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นะคะถ้าหากว่าอยากจะให้กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญการเลือกคนที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย สอดคล้องกับคำวินิจฉัยคือจะให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยตัวร่างที่มีอยู่ทั้งสองร่างค่ะก็อาจจะต้องถอนหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะเพราะว่าตัวร่างที่มีอยู่สองร่างนั้นเป็นรูปแบบการเลือกตั้งสสรโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทีนี้เนี่ย ตัว สองร่างที่มีอยู่เนี่ยค่ะ ตัวสองร่างที่มีอยู่เนี่ยค่ะก็ หมายคิดว่าต้องขึ้นอยู่กับทางสภาผู้แทนราษฎรนะคะว่ายังอยากจะยืนยันไหมว่าว่าประชาชนมีสิทธิ์ในการร่างมีสิทธิ์ในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตยนะคะซึ่ง ตอนนี้หมายคิดว่าทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคภาคประชาชนเองหรือว่าพรรคการเมืองต้องถามศาลรัฐธรรมนูญให้ชัดเจนค่ะว่าการตีความในวรรคนั้นเนี่ยจะต้องตีความอย่างไรเพื่อให้สอดคล้องกับการออกแบบร่างเพราะว่านอกจากพรรคการเมืองแล้วถ้าหากว่าร่างของพรรคการเมืองไม่ได้ตอบโจทย์ของภาคประชาชนเนี่ยภาคประชาชนเองก็จะได้เข้าใจถูกค่ะว่าเราจะออกแบบร่างอย่างไรเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนในการเลือกผู้ร่างโดยตรงเพราะเรายังยืนยันตรงนี้ค่ะว่ารัฐธรรมนูญใหม่ถ้าหากจะตอบโจทย์ประชาชนจริงๆประชาชนต้องเป็นเลือกผู้ร่างได้โดยตรงค่ะ
โมเดลที่เรากำลังหาอยู่ตอนนี้ครับเอ่อสมมุติว่ามันมีช่องเปิดให้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญในในครั้งต่อไปเนี่ยเรากังวลไหมครับ
กังวลครับ เดี๋ยวตอบทั้งสองคำถามเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับโมเดลที่พรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเปิดเผยต่อสาธารณะออกมานะครับ ผมถือว่ายังเป็นการรับฟังความคิดเห็นคือเขาคงแสดงความคิดเห็นเพื่อรับฟังความคิดเห็นก่อนนะครับยังไม่ใช่ร่างอย่างเป็นทางการก็ขอชื่นชมว่าทั้งสองพรรคเนี่ยก็พยายามที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกผู้ร่างได้ มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแต่ก็ขอท้วงติงว่า เร็วเกินไปนะครับเพราะว่าเราต่างยังไม่เห็นคำวินิจฉัยตัวเต็มของศาลรัฐธรรมนูญ แต่ว่าเหมือนทั้งสองพรรคเนี่ยยอมรับไปแล้วว่าไม่เลือกตั้งโดยตรงก็ได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องรอเห็นก่อนแล้วก็ มาดูกันว่า ช่องทางที่จะให้ประชาชนตัดสินใจ ช่องทางที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยอาจจะมี โมเดลที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทั้งสองและสามพรรคนั่นแหละว่ายังไม่ต้องรีบ ตราบใดที่ยังไม่เห็นคำวินิจฉัยตัวเต็มนะครับก็มาออกแบบกัน ตอนนี้เป็นนาทีที่เราต้องยืนยันก่อนว่าเราต้องการสสรเลือกตั้งโดยตรงเป็นร่างเดิมที่ทั้งสองพรรคเสนอไว้ตั้งแต่ต้นปีหกแปดนะครับแต่ถ้าคำวินิจฉัยเต็มมันออกมาแล้วเนี่ย เห็นว่ามันไม่ได้จริงๆมันติดขัดอะไรบ้างก็ค่อยมาหาทางหาโมเดลใหม่เนี่ยค่อยมาในวันนั้นจะดีกว่านะครับ แล้วก็ผมกังวลนะครับผมกังวลว่าถ้าคำวินิจฉัยเนี่ยออกมาเนี่ย ดีไม่ดีมีรายละเอียดที่แย่กว่าหรือปิดกั้นกว่าฉบับย่อเนี่ย ร่างทั้งสองฉบับที่เพิ่งเผยเผยแพร่ออกมาเป็นไอเดียเนี่ยนะฮะสำหรับการถกเถียงเนี่ยนะครับผมกลัวว่าทั้งสองอันนั้นน่ะก็จะไม่ได้อีกก็จะต้องหมอบอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้อย่าเพิ่งรีบเสนอโมเดลใหม่ วันนี้ช่วยกันติดตามทวงถามคำวินิจฉัยฉบับเต็มให้เร็วที่สุดแล้วมาช่วยกันยืนยันว่าเราต้องการ ที่จะให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับและ ค่อยมาออกแบบรายละเอียดเนี่ยเอาวันหลังจากนั้นก็ได้ครับ
อีกหนึ่งพรรคที่ยังไม่มีความชัดเจนภูมิใจไทยวันนี้เราจะมีโอกาสที่จะทวงถามยังไง
เอ่อเป็นกังวลมากนะครับตอนนี้เป็นกังวลมากว่า ดูทรงจากฉบับย่อของคำวินิจฉัยและการที่พรรคภูมิใจไทยยังไม่พูดอะไรเนี่ยผมกลัวว่าจะออกมาในทรงว่าให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นมาจากรัฐสภา ในวงเล็บคือสสและสวทั้งสององค์กรนะครับ ต่อให้ให้สัดส่วนเท่ากันเนี่ย เราก็จะยืนยันว่าไม่เห็นด้วยนะครับเราไม่เห็นด้วยที่สสสววันนี้ชุดนี้จะสามารถตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้เลยเพราะเขาไม่เคยหาเสียงหรือไม่เคยประกาศนโยบายอะไรไว้ก่อนการเลือกตั้งแต่ถ้าเป็นครั้งหน้าเช่นไปเลือกตั้งแล้ว ระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ประกาศไว้ว่าเขาจะ สนใจที่จะทำรัฐธรรมนูญใหม่แบบไหนและจะอยากเสนอใครเป็นผู้ร่างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครได้สสเยอะก็มาเสนอผู้ร่างกันแบบนี้อาจจะพอรับได้นะครับแต่วันนี้สภาทั้งสสและสวเนี่ยไม่มีความชอบธรรมที่จะเสนอนะครับรวมถึงว่าโดยเฉพาะยิ่งสวเนี่ยซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับและตอนนี้สวเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูก ครอบงำเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะโหวตไปในทางเดียวกันคิดเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันตลอดอย่างน้อยๆหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับดังนั้นถ้าให้สสและสวต่างคนต่างตั้ง คนเข้ามาร่างเนี่ยก็คิดว่าฝ่ายการเมืองฝ่ายหนึ่งก็จะสามารถควบคุมผู้ร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่ได้นะครับก็ไม่เห็นด้วยครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นอันตรายแล้วก็ขอฝากไว้ก่อนนะครับยังไม่เห็นว่าจะมาแบบนี้ไหมแต่ถ้ามาแบบนี้ก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยครับ
แล้วถ้าสมมุติเป็นเหมือนปีสามเก้าอ่ะ
นอกนอก
สมมุติเป็นเหมือนปีสามเก้านะครับผมคิดว่า เป็นความพยายามที่ดี แต่ยังดีไม่พอนะครับปีสามเก้าเนี่ยโดยระบบก็คือให้ผู้สมัครที่อยากเป็นสสรสมัครเข้ามาแล้วเลือกกันเองนะครับแล้วค่อยให้สสสวเลือกทีหลังนะครับไอ้ขั้นตอนที่มีกระบวนการอะไรสักอย่างจากประชาชนก่อนแล้วให้สสสวเลือกทีหลังเนี่ยอันนี้รับได้นะครับแต่ว่าการให้เลือกกันเองเนี่ยผมคิดว่าเรามีบทเรียนจากปีหกเจ็ดที่เลือกสวมาแล้วนะครับว่าระบบการเลือกกันเองนั้นเนี่ย ใครพวกมากก็ลากไปนะครับต่างคนต่างก็จะเกณฑ์เพื่อนของตัวเองไปสมัครให้เยอะที่สุดใครมีเพื่อนเยอะที่มีคุณสมบัติสมัครได้ในจังหวัดเดียวกันในพื้นที่เดียวกันในกลุ่มเดียวกันก็จะเลือกกันเองอยู่ในหมู่เพื่อนกันเองนะฮะแบบนี้เนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับระบบการเลือกกันเองของผู้สมัครเนี่ยคิดว่ามีอันตรายมากครับ
นอกนอกจากโมเดลแล้วขอถามลึกไปถึง ข้ามไปถึงเรื่องของการหาเสียงครับในสวมันต้องได้หนึ่งในสามตรงนี้มันกังวลไหมครับว่าจะพรรคการเมืองเนี่ยอาจจะหาเสียงไม่ได้
ครับ กังวลเช่นกันเนาะ จริงๆรัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยพูดแล้วว่าพร้อมเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกซึ่งต้องอาศัยเสียงสวอย่างน้อยหนึ่งในสามนะครับ รัฐบาลภูมิใจไทยคงไม่อาจพูดออกมาตรงๆได้เพราะมันผิดกฎหมายและผิดมารยาททางการเมืองว่าเขาสามารถควบคุมสวได้หรือเปล่านะครับแต่ก็หวังว่า สัญญาณจากพรรคภูมิใจไทยที่ชัดเจนเนี่ย ก็น่าจะส่งไปถึงสวด้วย ข้อดีก็คือในช่วงประมาณสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยสวก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรคัดค้าน <laughs> นะครับคือถ้าเป็นก่อนหน้าที่ภูมิใจไทยรับจะทำเนี่ยสวหลายท่านก็จะออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขไม่เห็นด้วยกับการจัดทำใหม่ทั้งฉบับไม่เห็นด้วยกับอะไรเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เห็นว่าสวสีน้ำเงินก็ยังไม่มีใครพูดอะไรก็น่าจะรอฟังสัญญาณทางการเมืองจากรัฐบาลชุดใหม่ที่นำโดยภูมิใจไทยอยู่ครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่จะแบ่งโหวตกันเล่นนะ
ก็เกรงว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้นก็ย้ำๆว่าถ้า รัฐบาลภูมิใจไทยเสนอร่างสสพรรคภูมิใจไทยโหวตผ่านแต่สุดท้ายสวโหวตไม่ผ่านนะครับผมก็คิดว่าเหมือนเดิมฮะก็คือรัฐบาลที่นำ นำประเทศอยู่ตอนนั้นอ่ะก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะครับคือท่านเองก็ควรจะมี พื้นที่และภารกิจในการเจรจากับสวด้วยเหมือนกันเหมือนตอนที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับถ้าท่านไม่ทำอะไรแล้วท่านอ้างว่าก็สวเขาไม่ให้เฉยๆโดยท่านไม่พยายามสื่อสารรณรงค์ทำความเข้าใจเชิญชวนให้สวมาโหวตเนี่ยอันนี้อ้างอ้างแบบนี้ไม่ได้นะครับก็ถือเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลที่ไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้
คุณเป๋าเชื่อมั่นไหมคะว่าในช่วงเวลาสี่เดือนเนี่ยค่ะทางรัฐสภาสามารถทำร่างแรกที่จะทำประชามติได้ทันก่อนยุบสภา
ครับอยากพูดไหมให้พูดบ้างช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
เชื่อมั่นไหม
เอ่อ
พูดคำถามอื่นก็ได้พูดเถอะ
เอ่อตัว ตัวในส่วนของเชื่อมั่นไหมเนี่ยหมายคิดว่าเอ่อในทางกระบวนการเนี่ยถ้าจะเอาตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจริงๆที่จะรวบครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเป็นครั้งเดียวกันพร้อมกับการเลือกตั้งเลยเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะคะแต่ว่าถามว่ามีช่องไหมมีช่องอยู่แต่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐบาลเองค่ะต้องออกแบบไทม์ไลน์อย่างรอบคอบว่าจะประกาศวันเคาะคำถามประชามติและประกาศวันยุบสภาเมื่อไหร่มันถึงจะไปสบกับวันที่จะไปเลือกกันวันเดียวกันพอดีนะคะซึ่งในทางเทคนิคตรงนี้ค่ะเราก็ยืนยันว่า ในส่วนหนึ่งเนี่ยทางครม.เองอาจจะต้องกางไทม์ไลน์เนาะให้ทุกภาคส่วนได้เห็นร่วมกันว่า ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างระยะเวลาเท่าไหร่เราจะได้ทำความเข้าใจร่วมกันไปนะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญค่ะมายังคงกลับมาที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะมาเชื่อว่าไม่ว่าจะบรรดาสสหรือสวเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามอาจจะกำลังสงสัยกับคำวินิจฉัยนี้อยู่นะคะแล้วก็ลึกๆเนี่ยก็ เข้าใจไม่ถูกเข้าใจไม่ได้นะคะทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมายได้เข้าประชุมกับกรรมาธิการฝั่งวุฒิสภานะคะก็มีน้ำเสียงจากสวบางท่านถามอยู่เหมือนกันว่าถ้าหากจะ คัดค้านกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฝั่งสสและสวสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะอันนี้มายคิดว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีค่ะถ้าหากว่าฝั่งสวนะคะมองว่าการยืนยันว่าประชาชนต้องสามารถเป็นผู้เลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงเนี่ยก็ควรจะต้องไปทำงานกับฝั่งสสนะคะเพราะสุดท้ายแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าจะจะทำประชามติครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองร่วมกันพร้อมกับการเลือกตั้งนะคะครม.ก็คงจะต้องให้สภาผ่านร่างมาตราสองร้อยห้าสิบหกก่อนนะคะในกระบวนการว่าจะหาคนมาร่างรัฐธรรมนูญอย่างไรและจะมีการกำหนดเนื้อหาอะไรอย่างไรหรือเปล่านะคะถึงจะไปเอาคำถามไปเคาะคำถามประชามติได้เพื่อทำพร้อมวันเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอำนาจในการออกแบบรูปแบบการเลือกสสรค่ะมันขึ้นอยู่กับสภาเลยนะคะสสและสวมีอำนาจในการผ่านกฎหมายนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสสและสวสามารถที่จะ เข้าใจคำอธิบายของศาลรัฐธรรมนูญได้และโต้แย้งได้ว่าทำไมประชาชนถึงต้องมีสิทธิ์ในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงเนี่ยหมายคิดว่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอที่จะยืนยันค่ะว่าประชาชนอย่างพวกเราต้องร่างผู้ร่างต้องเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ